วันนี้เราก็จะมาผสมสีกันนะคะ สีก็ มาดูก่อนว่าเราต้องใช้อะไรบ้างก็จะมีจานสีใช่ไหมคะจานสีอาจจะมีหลายแบบแบบนี้จะเป็นแบบเปิดปิดฝาได้ เวลาใช้เนี่ย เราก็เก็บสีไปได้นะคะ แต่มาดูก่อนว่าจานสีส่วนใหญ่ที่เด็กๆใช้ตอนนี้ก็จะเป็นจานสีวงกลมอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ เอากันง่ายๆก่อน เราก็จะมีน้ำนะคะ กระดาษทิชชู่ แล้วก็สี จะเห็นว่านี่ครูมีสีเก่าอยู่ใช่ไหมคะ สิ่งที่ครูทำคือดึงกระดาษทิชชู่ออกหนึ่งแผ่นนะคะ จุ่มลงไปในน้ำ แล้วบีบ สีน้ำนี่ถ้าเกิดมีสีเก่าอยู่เราไม่ต้องทิ้งนะคะ เพราะว่าเราสามารถละลายแล้วก็ใช้ได้อีก เวลาคนนะคะ คนให้แตก อย่าให้มีสีเหลือเลยนะคะ หมายถึงว่าไม่ให้เป็นเม็ดนะคะ ทีนี้ทุกครั้งนะคะ ที่เราจะเปลี่ยนสี เราจะต้องล้างพู่กันให้สะอาด แล้วคนนะคะ คนจนกว่าเนื้อสีจะแตกทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างพู่กัน แล้วเช็ดนะคะ เช็ดดูว่ามีสีเหลือไหม ถ้ามีสีเหลืออยู่ในพู่กันเราก็ ล้างอีกแล้วก็เช็ด ทีนี้เราก็จะมาผสมสีให้ไล่โทนกันนะคะ อย่างสมมุติอันนี้สีแดงใช่ไหมคะ อันนี้ครูขอเป็นสีเหลือง บีบนิดเดียวนะคะ บีบแค่นี้พอ แล้วดึงกระดาษทิชชู่หนึ่งแผ่นนะคะ จุ่มน้ำ บีบค่ะ ล้างพู่กันให้สะอาดนะคะ คน คนจนกว่าสีจะละลายทั้งหมดนะคะ เราจะเรียงสีประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สีเหลืองอ่อนนะคะ สีเขียวอ่อน อันนี้สีเขียวแก่ สีส้มนะคะ สีแสด เวลาวางสีเราก็จะวางประมาณนี้นะคะ ก็คือมีสีแดง สีแสด สีเหลือง สีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ อันนี้ก็สีเหลืองธรรมดา สีเขียวอ่อน สีเขียวแก่ สีน้ำเงิน สีม่วงแก่ แล้วก็สีม่วงอ่อน พอเราได้บีบได้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ ก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ จุ่มน้ำ อันนี้ต้องคอยเปลี่ยนน้ำนะคะ ครูไปเปลี่ยนน้ำมาแล้ว เราก็บีบ จุ่มใหม่นะคะ ทุกครั้งเราก็จุ่มแล้วก็บีบจนกระดาษ แห้งนะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วก็คนทุกสีเลยค่ะ อย่างที่บอกคือคนจนกว่าสีจะละลายทั้งหมด ล้างพู่กันให้สะอาดนะคะ แล้วเช็ด ทำอย่างนี้จนหมดถาดเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราผสมสีได้ประมาณนี้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราก็สามารถจะมาใช้สีได้แบบง่ายขึ้น พอเสร็จกระบวนการนี้เราก็ไปเปลี่ยนน้ำนะคะ ก่อนจะลงมือทำงาน